กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการของพวกเราในวันนี้นะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับ จากกิจกรรมเด็กไทยหัวใจพอเพียง มาพูดคุยเล่าถึงกิจกรรม และประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกิจกรรมในวันนี้ครับ สวัสดีครับ
เชิญแขกรับเชิญของเราแนะนำตัวสักเล็กน้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสติรันบุญธรรม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปี 5/10 โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย ประธานชมรมเด็กไทยหัวใจพอเพียง วันนี้มีกิจกรรมดีๆ มาแนะนำค่ะ ชมรมเด็กไทยหัวใจพอเพียง ภายใต้โครงการเครือข่ายค่ายการเงินธนาคารทิสโก้ มีความเป็นมาคือ จัดตั้งชมรมเพื่อมุ่งเน้นให้เยาวชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการวางแผนทางการเงิน อีกทั้ง เพื่อเสริมสร้างทักษะจำเป็นในชีวิตประจำวัน ทางโรงเรียนโดยกลุ่มสาระการงานอาชีพ ได้มีการเปิดรับสมัครนักเรียน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2565 มีสมาชิกมากกว่า 500 คน กิจกรรมที่จัด สมาชิกและผู้ที่สนใจ ได้มีทักษะชีวิตในเรื่องของการจัดการการเงิน และสร้างภูมิคุ้มกันที่เข้มแข็งให้กับตนเองค่ะ โดยกิจกรรมที่จัดมี 1. ออมไว้เพื่ออนาคต ให้นักเรียนได้ทำบันทึกรายรับรายจ่าย 2. ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น โดยให้เราคิดว่าในแต่ละวันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่ไม่จำเป็น สัญญากับตัวเองว่าจะต้องลดค่าใช้จ่ายนั้นให้ได้ และเมื่อลดได้แล้วเนี่ยเราจะมีเงินออมเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ 3. เห็นคุณค่าของวัสดุเหลือใช้ รณรงค์ให้นักเรียนเห็นคุณค่าของวัสดุเหลือใช้ หรือวัสดุที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้ หรือนำไปบริจาคให้กับรุ่นน้องต่อไปค่ะ 4. หารายได้เพิ่ม ให้นักจัดกิจกรรมให้นักเรียนหารายได้ระหว่างเรียน ผ่านโครงงานอาชีพ 5. เสริมสร้างทักษะการดำรงชีวิตอยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนได้มีนโยบายให้คุณครูผู้สอนทุกคนบูรณาการการเรียนรู้ ผ่านโครงงานเศรษฐกิจพอเพียง ขอโทษค่ะ โรงเรียนมีนโยบายให้คุณครูผู้สอนทุกคนบูรณาการการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยเน้นการทำงานร่วมกัน ผ่านโครงงานเป็นฐาน แต่ละระดับชั้นได้กำหนดหน่วยงานบูรณาการดังนี้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 อัศจรรย์เรียนรู้ อัศจรรย์ซ่อนร้อนเย็น สู่แก้วน้ำรักโลก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 อิสระเรียนรู้สู่ความพอเพียง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โลกสวยด้วยรีไซเคิล ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ภูมิปัญญาไทยในยุค VUCA World ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เรียนรู้อิสระอย่างสร้างสรรค์ และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ของดีเมืองสงขลา กิจกรรมที่จัดเพื่อรณรงค์ให้ผู้ปกครองและเยาวชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการวางแผนทางการเงิน กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ณ โรงเรียนบ้านคลองนกกระทุง สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ ตลาดนัดสุขภาพเทศบาลนครหาดใหญ่ ค่ายชุมชนค่ายเสนาณรงค์และสถานีวิทยุช่อง 11 ค่ะ อย่าลืมนะคะ ออมก่อนใช้สร้างวินัยทางการเงิน ขอบคุณค่ะ
ครับก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ดีและ